ยอดพระคาถาเรียกเงิน ไท้เศรษฐี ท่องเพียงวันละหนึ่งจบ รวยขึ้นทันตาเห็น สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้มาพบกับช่อง มหาชาญชาแนลอีกเช่นเคยนะครับ เรื่องราวที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อ บาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ เข้ามาแล้วก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แชร์ออกไปเพื่อเป็นธรรมทาน ให้กัลยาณมิตรท่านอื่น ได้รับชมรับฟังคลิปนี้ด้วยกันนะครับ โบราณเรียก พระคาถาไท้เศรษฐี ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พระคาถาไท้เศรษฐี รัตนตยานุภาเวนะ รัตนตยะเตชะสา นวะเศรษฐี มหาปุญญา ยะสะ ยะสะเศรษฐี จะสุมังคะโล อนาถบิณฑิโก นาโถ วิสาขา อุคสาวิกา สุมโน โชติโก อัคโค ธนัชโย เตสัง ปุญญานุภาเวนะ สัพพสิทธิ ภวันตุเม คำแปล พระคาถาไท้เศรษฐี ด้วยเดชแห่งพระรัตนตรัย และด้วยอานุภาพแห่งบุญของเศรษฐี ผู้มีบุญมากทั้งเก้า ท่านมีท่านยสเศรษฐีเป็นต้น พร้อมทั้งท่านมันดิกะเศรษฐี ผู้มีสิริมงคลคือบุญยลักษณะ ท่านชนิดเศรษฐี ท่านสุมังคละเศรษฐี ท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ผู้เป็นที่พึ่งของคนยาก ท่านวิสาขาสาวิภาผู้เลิศ ท่านสุมนเศรษฐี ท่านโชติโกเศรษฐี และท่านธนัญชัย และท่านธนัญชัยเศรษฐี ผู้ยินดีการถวายปัจจัย ขอความสำเร็จทุกอย่าง ทั้งหน้าที่การงาน ทรัพย์สมบัติ ความไม่มีโรค ทั้งมนุษย์สมบัติ ทิพยสมบัติ นิพพานสมบัติ จงมีแก่ข้าพเจ้า ตลอดกาลและนานเทอญ สาธุ ครับก็ต้องกราบขอบพระคุณที่เข้ามากดติดตามรับฟังกับช่องมหาชาญชาแนลนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องมหาชาญชาแนลด้วยนะครับสุดท้ายนี้มหาชาญก็ขอคุณอำนาจพระศรีรัตนตรัยตลอดทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบุญบารมีคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายจงมาอำนวยอวยพรให้กับท่านผู้ฟังทุกคนทุกท่านจงประสบพบเจอแต่ความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังความปรารถนาสำหรับคลิปนี้มหาชาญต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ